โครงการสองวัยเข้าใจสื่อนะคะ ก็คือว่าเราตั้งใจที่จะทำงานเกี่ยวกับการเฝ้าระวังและรู้เท่าทันสื่อไม่ปลอดภัยและไม่สร้างสรรค์นะคะ ทีนี้ในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ คนหลากหลายวัยในประเทศไทยเนี่ยได้รับผลกระทบจากการใช้สื่อและเทคโนโลยี ฉะนั้นโครงการนี้จึงมีเป้าหมายนะคะที่จะทำงานร่วมกันระหว่างเยาวชนและผู้สูงวัยในการร่วมกันขับเคลื่อนนะคะ การเฝ้าระวังสื่อไม่ปลอดภัยและไม่สร้างสรรค์รวมทั้งการรู้เท่าทันสื่อด้วย ทั้งนี้เรามุ่งไปที่เยาวชนก่อนนะคะในการขับเคลื่อนเนื่องจากว่าเยาวชนนั้นมีทักษะเกี่ยวกับการใช้สื่อมากกว่าผู้สูงอายุโดยใช้มหาวิทยาลัยเครือข่ายเข้ามาทำความร่วมมือแล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อนใน 6 พื้นที่นะคะ ได้แก่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ฉะเชิงเทรา มหาวิทยาลัยราชภัฏอยุธยา และสุดท้ายนะคะ มหาวิทยาลัยมหิดล โดยการทำความร่วมมือระหว่าง 2 หน่วยงานนะคะ ก็คือคณะศิลปศาสตร์ และสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย สิ่งแรกที่เราทำก็คือเราติดอาวุธกับเยาวชนกลุ่มเครือข่ายใน 6 พื้นที่ก่อนนะคะว่าสิ่งที่เขาจะต้องมีเพื่อไปส่งต่อความรู้นั้นกับผู้สูงอายุมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือ 1 เขาจะต้องมีทักษะในการรู้เท่าทันสื่อแล้วก็การช่วยกันเฝ้าระวังสื่อไม่ปลอดภัยและไม่สร้างสรรค์นะคะ 2 เขาจะต้องมีทักษะในการใช้เทคโนโลยีนะคะให้ถูกต้อง 3 ก็คือเขาจะต้องมีทักษะการสื่อสารระหว่างผู้สูงอายุทำอย่างไรที่เขาจะอธิบายเรื่องของการรู้เท่าทันการช่วยเฝ้าระวังสื่อที่ไม่ปลอดภัยไม่สร้างสรรค์ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ
กระบวนการในเรื่องส่วนที่1คือเท่าทันสื่อคืออะไร แล้วก็ให้โจทย์ไปว่า ลองไปสรุปลองไปสัมภาษณ์ลองไปทำมาซิว่าเท่าทันสื่อในกลุ่มเราเองเนี่ยมันคืออะไร โดยรูปแบบการนำเสนอเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเสร็จปุ๊บเขาสรุปเป็นข้อสรุปของเขาตอนท้ายสุดเนี่ยท่านอาจารย์ก็จะมาสรุปเป็นการจูนให้ตรงกัน สิ่งที่เขารู้สิ่งที่เพื่อนๆรู้สิ่งที่เขาคิดว่าเขารู้มันตรงกับที่เราต้องการให้เขาเรียนรู้หรือเปล่า สำหรับในส่วนท้ายสุดคือเราจะผลิตสื่อเพื่อให้ผู้สูงอายุรู้เท่าทันสื่ออีกทีหนึ่งก่อนที่จะกระบวนการนี้เราต้องมาดูก่อนว่าผู้สูงวัยเนี่ยเขาใช้สื่อประเภทใดบ้างเพื่อที่จะส่งต่อการเท่าทันสื่อนี้ให้กับผู้สูงวัยในพื้นที่ต่างๆ
เราก็เลยเลือกนะคะว่าการสื่อสารอะไรล่ะที่จะเข้าไปสู่ผู้สูงอายุโดยเฉพาะในพื้นที่ชุมชนเนี่ยได้ง่ายนะคะ เราก็เลยมองถึงสื่อทางด้านวัฒนธรรม ซึ่งก็อยู่ในบริบทของวิถีชีวิต แล้วก็จะมีเรื่องของภาษาถิ่น เรื่องของการแสดงท้องถิ่นที่จะนำไปเผยแพร่สู่ผู้สูงอายุได้อย่างง่ายกว่าการที่เขาจะมารับสื่อประเภทอื่นนะคะ
ตัวหลักการสร้างการรู้เท่าทันสื่อ น่าจะใช้หลักการที่ง่ายๆ ฟังแล้วเหมือนจับต้องได้ ก็เลยมีคาถารู้ทันสื่อ 4 ตัวคือหยุดคิดถามทำ มันคือหลักการที่จะหรือวิธีการที่จะช่วยให้พวกเราเนี่ยทุกวัยเนี่ยรู้เท่าทันสื่อ โดยสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับ กลุ่มคนที่มีวัยต่างกัน กลุ่มคนที่อยู่ในบริบท ทางสังคมวัฒนธรรมที่ต่างกัน ตรงนี้มันก็จะทำให้ไอ้หยุดคิดถามทำเนี่ยมัน customize เนาะหรือ contextualize คือถูกปรับให้เหมาะสม ให้เคี้ยวง่าย ให้เข้าถึงง่ายกับกลุ่มเป้าหมายในแต่ละพื้นที่ แล้วมันก็ทำให้เกิด2เด้ง เด้งหนึ่งคือรู้เท่าทันสื่อแบบง่ายๆจับต้องได้ เด้งที่2การเอาเรื่องของหยุดคิดถามทำไปหลอมรวมกับมิติวัฒนธรรมมันก็ทำให้วัฒนธรรมในพื้นที่นั้นเนี่ยยังคงอยู่ด้วย
นักศึกษาก็ลงพื้นที่ร่วมกับอาจารย์ที่รับผิดชอบเนี่ยไปขับเคลื่อนต่อนะคะ โดยมีเป้าหมายในการร่วมกันผลิตสื่อทางวัฒนธรรมเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะนำสื่อนี้เผยแพร่ไปในวงกว้าง โดยการทำงานร่วมกันกับนักวิจัยเครือข่ายนะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยต่างๆ กับนักศึกษาและผู้สูงอายุหรือศิลปินในท้องถิ่นค่ะ
ข้อมูลลวงหลายหลาก มากสับสน ต้องหยุดคิดถามทำเท่าทันคน
เดี๋ยวนี้โลกโลกาเฮามันต่างเก่า จิตใจคนเริ่มเน่าบ่เอาศีลธรรมอย่างแต่เงินแต่คำทำให้เดือดร้อน
เราก็ต้องมีการปรับตัวกันมาก่อนเพราะว่า
ใช่
เราไม่ได้มาทำกิจกรรมกับเพื่อนๆกับในวัยเดียวกันเรามาทำกิจกรรมกับผู้สูงอายุ
ใช่ หรือว่ารุ่นที่เด็กกว่า พวกเราพยายามหากิจกรรมที่ให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีความเชื่อใจเนาะแล้วก็แบบวางใจที่จะทำกิจกรรมไปกับเราได้
ใช่ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ผู้สูงวัยสามารถเข้าถึงได้ง่ายด้วย
ใช่
สามารถตอบโจทย์เขาได้ว่าเขาต้องการอะไรเขาแบบสื่อแบบไหนเขาถึงจะรู้
รู้สึกว่าผู้สูงอายุที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับทุกคนเนี่ยค่อนข้างที่จะ active มาก มีความกระตือรือร้นที่จะร่วมกิจกรรมแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยครับถือว่าเป็นผู้สูงอายุที่ร่วมงานและสนุกมากครับ
เราจะมองในมุมมองของผู้ที่เห็นเหตุการณ์เฉยๆ แต่พอเรามาเข้าโครงการนี้เราได้นึกถึงมุมมองของตัวเขาในฐานะที่เป็นผู้สูงอายุ เราก็ยิ่งเห็นใจเขาว่าเขาไปใหญ่ แล้วเราก็มีความรู้สึกอยากจะช่วยเหลือเขามากขึ้นเป็นห่วงเขามากขึ้น
บางทีในยุคของเขาอาจจะยังไม่มีสิ่งใหม่ๆที่เจอในปัจจุบันนี้ทำให้ภูมิคุ้มกันของเขาอาจจะยังไม่มากพอ ซึ่งสำหรับการอบรมเนี่ยผมคิดว่าเป็นเหมือนการล่นช่องว่างระหว่างวัยให้มาเท่ากันนะครับผมแลกเปลี่ยนความรู้ว่ายุคนี้เรามีภัยกลโกงที่มาในรูปแบบนี้แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเขาได้ครับผม
ทั้งทุกกลุ่ม นักศึกษาที่เอามาให้เนี่ย ทุกคนจะนำไปใช้ได้ เพราะว่ามันย้ำคิดย้ำทำแล้วเรื่องมันซ้ำๆก็จะทำให้เกิดประโยชน์ว่าเอ้ยเราจะต้องไม่เชื่ออะไรง่ายๆ
แล้วก็ความรู้ที่ได้ไปก็สามารถที่จะนำไปบอกต่ออีกหลายๆท่าน เพราะบางทีผู้สูงอายุน่ะไม่ได้ออกจากบ้านไปไหน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่บ้าน
ก็เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมผู้สูงอายุให้มี ชีวิตชีวามากขึ้น ก็คือสื่อเนี่ยเราต้องเข้าใจว่ามันมีทั้งสื่อดีและก็สื่อไม่ดี และเราตัวเราเองเราก็เป็นตัวเสนอสื่อได้
เสียงเพลงนี่ก็จะเป็นสื่ออย่างดีเลยนะเจ้ามันเป็นสื่อที่ทำให้ เกิดความเข้าใจ เวลาสื่อมาตรงๆเป็นคำพูดเนี่ย มันก็จะไปได้อรรถรสสำหรับคนที่มีเสียงเพลงในหัวใจ
ก็ได้ใจ แล้วก็ทำให้เข้าใจ ทำให้คนแก่เข้าใจมากขึ้น สร้าง story ได้ดีอ่ะ มี content ที่เข้าท่าดี ต้องจำสี่คำที่เขาพูดเอาไว้ให้ดี หยุดคิดถามทำผมก็ว่ามันก็โดนใจนะ แล้วก็ทำให้คนแก่เข้าใจเร็ว
ในเรื่องการรู้เท่าทันสื่อเนี่ยในช่วงหลังๆเนี่ยเราได้ยินกันมากมายเลย คือการรู้เท่าทันสื่อมีความสำคัญกับคนทุกคนทุกรุ่นวัยเลย เพราะว่าชีวิตเราอยู่กับสื่อตั้งแต่ตื่นมายันหลับเลยใช่ไหมคะคือหรือว่าเราจะไม่อยากเปิดรับสื่อเราก็หนีไม่ได้ เพราะว่าสื่ออยู่รอบตัวเรา การใช้สื่ออย่างเท่าทันเนี่ยมันเลยจำเป็น เพราะว่าสื่อเนี่ยมีทั้งสื่อที่ดีที่เขานำเสนอข้อมูลที่ดี มีทั้งสื่อที่นำเสนอข้อมูลที่บิดเบือน หรือมีทั้งสื่อที่มิจฉาชีพใช้เป็นช่องทางในการหลอกลวงต่างๆ การรู้เท่าทันสื่อจึงเป็นเหมือนภูมิคุ้มกัน ที่สำคัญในการใช้สื่อของคนทุกวัย
เรามองว่าการสื่อสารสองวัยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ โครงการนี้ได้นำประเด็นนะคะในเรื่องของการเฝ้าระวังและรู้เท่าทันสื่อเข้ามาทำกิจกรรมนะคะ แต่ว่ามันจะมีการสอดแทรกวิธีการสื่อสารระหว่างเยาวชนกับผู้สูงอายุอาจจะเป็นในมิติอื่นๆนะคะ นอกเหนือจากในเรื่องของการสื่อสารและการทำความเข้าใจเรื่องสื่อร่วมกัน มันอาจจะเสริมในเรื่องของการวางตัวภาษาที่ใช้ การระวังความรู้สึกต่อกัน ผู้ใหญ่เองก็ได้เรียนรู้จากเยาวชนนะคะ แล้วก็มองเยาวชนอย่างเข้าใจมากขึ้น เยาวชนก็มองผู้สูงอายุหรือผู้ใหญ่ในมุมมองที่เข้าใจมากขึ้น ก็นอกจากการที่เราใส่ในเรื่องของการเฝ้าระวังและรู้เท่าทันสื่อไปแล้วเนี่ย โครงการนี้ยังมีประโยชน์ในการที่เขาได้มีโอกาสมาเจอกัน ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็ได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการอยู่ร่วมกัน มันจะนำไปสู่จุดเริ่มต้นในการเข้าใจแล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างสมดุลนะคะ